ก็เลยวันนี้เราจะมาขอรีวิวพอดีเลยผมถ่ายคลิปอยู่แล้วมันก็ถือเข้ามานะครับ ก็พอดีเลยผมกำลังจะหาแบบว่าอะไรมารีวิวนะครับ ก็มาขอวิสาสะแกะเลยแล้วกันนะ แกะนะ
Okay.
อันนี้แบบนารูโตะนะครับ
だってばよ。
มีสไปเดอร์แมน
มาเวลไง
มีกัปตันนิกฟิวรี่
แล้วลูกน้องนิฟูรี่
กัปตันอเมริกา สไปเดอร์เกิร์ล อุ้ยอันนี้สี่พันกว่าบาทเลยเหรอ หรือว่าเลขอันนี้
เลขเลขเลข เลข
อ๋อ
เนี่ย
คำเตือนคลิปนี้มีภาพเสียงหรือการพูดคำหยาบรวมไปถึงพฤติกรรมที่อาจจะไม่เหมาะสมน้องๆหนูๆควรใช้จักรยานในการออกกำลังกายและใช้วิจารณญาณในการรับชมเตือนแล้วนะ แน่ สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม เฮ้ย เอานี้ออกไปก่อน ก็เอา โอเค ก็วันนี้เห็นทุกคนดูกองยับยับยุยี่อย่างนี้มันเป็นของเพื่อนผมนะครับ <laughs> มันไม่อยากมาออกกล้องด้วยนะมันเพิ่งสึกมานะครับ ก็ในวันนี้เราจะมาขอรีวิวพอดีเลยผมถ่ายคลิปอยู่แล้วมันก็ถือเข้ามานะครับ ก็พอดีเลยผมกำลังจะหาแบบว่าอะไรมารีวิวนะครับ ก็มาขอวิสาสะแกะเลยแล้วกันนะ แกะนะ
Okay.
โอเค เพื่อนตอนนี้นั่งอยู่หลังกล้องนะ เฮ้ยไม่มีคัตเตอร์อ่ะ อ๋อนั่นนะเอาคัตเตอร์มาหน่อยมาเห็นปะ เออ
เฮ้ย
ก็เป็นมันบอกว่าเป็นการ์ดนะครับ เกี่ยวกับ Marvel เหรอ
น่าจะใช่
ตรงนี้นะ
น่าจะใช่มาเวล
กับ Marvel สั่งมาจาก TikTok Shop มาตอนนี้ก็ จริงก็อยากให้พวกบิวบัสเข้ามารีวิวด้วยนะ อันนี้แกะเลยนะ
เอาเลยแกเลย
มา เรา มันเป็นการ์ดเหมือนการ์ดโปเกมอนปะ
อืม
อ๋อ มันตัดมาให้แล้วนี่ แสดงว่าในซองมันก็มีบอกแล้วดิใช่ไหม
นี่ไง
อ๋อ เอ้ย อันนี้นารูโตะ นี่นารูโตะ อันนี้แบบนารูโตะนะครับ
だってばよ。
เราจะเอามาให้ดู เฮ้ย มีกล่องใส่ด้วยนั่นน่ะ
ใช่เป็นซอง
มีซองใส่ด้วยนั่นน่ะ
ไม่ให้เลย
อ๋อ ก็จะมีนารูโตะ มีสไปเดอร์แมน
มาเวลไง
อ๋อ มีอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้จอห์นวิกเหรอ <laughs> อ๋อมีสไปเดอร์แมน
ลูกน้องโทนี่จะ ลูกน้องไงไงลูกน้อง
อ๋อ มีกัปตันนิกฟิวรี่
แล้วลูกน้องนิฟูรี่
กัปตันอเมริกา สไปเดอร์เกิร์ล โอ้สไปเดอร์เกิร์ลลายอ่านจัง อ๋อ ก็จะเป็นการอย่างนี้ โอ้ ไม่ได้ซูมเหรอ อันนี้สั่งมาเท่าไหร่
ซุ่ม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 มันซุ่มเหมือนกันซุ่มในกล่อง
อ๋อ อ๋อ แต่มึงไม่รู้ใช่ไหมว่าของในกล่องมันคืออะไร
เออใช่
อ๋อ เวลามาปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้กูก็ไม่รู้เนี่ย อันไหนมันแรไม่แรอะหรือว่าที่ใส่อันนี้มาแร
แรใช่แร
ฮะ
แรนั่นคือหายาก
อ๋อ ที่ที่ใส่แบบกรอบอย่างนี้คือหายาก ถูกไหม
ใช่
น่าจะใช่นะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นถุง
ใช่เป็นซองธรรมดา
อันนี้เป็นถุงนะครับ อันนี้เป็นกล่อง ไม่มีวันพีซหรอ
วันพีซอยู่ที่บ้านยังไม่ได้หยิบมา
อ๋อวันพีซอยู่มา เดี๋ยวเราจะเรียงไว้ตรงนี้นะ นี่ ไอ้เหี้ยเหมือนกูเล่นไพ่อยู่เลยอะ แล้วอันนี้มารีวิวก่อน อันนี้คืออันไหน อันนี้ก็มึงก็ไม่รู้หรออันนี้คืออะไร มันมีแค่ประเภทเหรออันนี้ซื้อมาทั้งหมดเท่าไหร่
เท่าไหร่วะ หกหกร้อยกว่าบาท
เฮ้ยอันนี้เหมือนจะแกะแล้วเลยนะ เฮ้ยเหมือนจะยังไม่แกะเลย
หกร้อยกว่าบาท
อ๋อแต่ก็แกะแล้วนี่หว่า อันนี้เหมือนตัดหมดแล้วนะครับเนี่ย
ใช่ตัดตัดให้หมดแล้ว
อ่ามันก็จะเป็นแบบนี้ซองมาให้ท
ซองมันซองซองมันจะเป็นั้ยังไง
งหมดนี่หกร้อยหนึ่งหกร้อยบาทนะครับผมผมก็ไม่รู้นะว่าว่ามันว่าอารมณ์เคยเหมือนซื้อการ์ดโปเกมอนน่ะเออสะสมการ์ดโปเกมอนนะน่าจะนะแต่ไม่รู้ว่าไหนมัน rare บ้างนะครับ
กองหนึ่งหกร้อยกว่า
มันมีในกลุ่มด้วยเหรอมีในกลุ่มบอกไหม
มี มีกลุ่มมีกลุ่ม
ว่าแบบใบไหน rare ใบไหนไม่ rare อันนี้ต้องไปดูในกลุ่มนะสำหรับคนที่สะสมนะครับเนี่ยมันก็จะประมาณนี้ครับที่ใส่ซองนั้นน่าจะ rare มาอันนี้จะเก็บไว้ตรงนี้แล้วกันอุ้ยอันนี้มีหลายอันนั่นนะ อันนี้ก็มี กัปตันอีกแล้วทอ แล้วก็พวกเนี้ย นี่ <laughs> มีแลไหมบัส
ส่วนมากแรๆมันจะใส่ซองไว้ซองก็ top top load อ่ะมันจะใส่
อ๋อ
top load แล้วก็นี่ไว้
อันนี้เขาเรียกว่า top load เหรอ
นี่เออ top load อันนั้นนะเออมันจะบอกระดับ S S R U R หรืออะไรใช่ไหมภาษาอังกฤษอะ
ไหนวะ เอส อาร์
ตัวภาษาอังกฤษตรงดาวอะ
นะอันนี้ไม่มี
U R U R S S R
อ๋อมี R มี S R เอ
R นี่คือ
อ
rate ต่ำสุดแล้ว
R นี่คือตามใช่ไหม S R
S R กับ R ต่ำสุดแล้ว
อ๋อแล้วอ๋ออันนี้ตามหมดเลยนะครับ
ใช่เพราะที่ไม่ได้ใส่ซองมาตามหมดเลย
แล้วอันเนี้ย ยู อาร์ นี่ไง ยู อาร์ นี่ ยู อาร์
U R M R ดูคือธานอสอะธานอสน่าจะแหลสุดในกองนี้
ยูอาร์นี่ตึง ยูอาร์นี่ตึง
ธาน
โอ้ยธานอสแม่ง M เหรอ เอ็ม อาร์ เหรอ
น่าจะแหลสุดในกองนี้
โอ้ธานอสเป็น เอ็ม อาร์ นะครับ อันนี้ก็ไม่มีนี่แล้วดิ มีแค่ เอส อาร์ กับ R ทั้งนั้นเลยในนี้
S R S R แค่ R มันจะต่ำ
เนี่ยมีแค่ เอส อาร์ กับ R นั่นในเนี้ย
ใช่ซองหนึ่งมันจะต้องลุ้นไง
แล้วในนี้ทำไมมันเดือนมันไม่ได้รู้เลยนะเนี่ย อ๋อหรือว่าเขาจัดให้เป็นนู่นแล้ว
นี่เขาจัดมาให้เลยใส่ซองมาให้เลย
อ๋อแล้วงี้มึงจะได้ลุ้นอะไรถ้ามึงซื้อมาแบบนี้
ได้ลุ้นได้ลุ้นก็ลุ้นหน้าไลฟ์เลย
อ๋อ
สั่งเขาเปิดหน้าไลฟ์
อ๋อหมายถึงว่ามึงสั่งหน้าไลฟ์ปุ๊บแล้วเขาก็แกะให้มึงดูแล้ว
ใช่
อันนี้คือมันลุ้นไปแล้วแหละจริงๆมันก็รู้แล้วแหละว่ามันได้ S R R U R อะไรกี่อันนะครับ
ใช่เปิดเปิดหน้าไลฟ์คือลุ้นกับคนอื่นไปด้วยไง
อืมอันนี้เปิดหน้าเปิดหน้าไลฟ์ก็จะแบบเออมันก็แบบมิติใหม่ดีนะในการขายการ์ดพวกนี้นะว่า <laughs> ปกติจะต้องซื้อมาลุ้นเองใช่ไหม
หมดหมดนี่ก็ผันได้มั้งเพราะมีสองกองคนละกอง
อ๋อมี มีอันใหญ่ด้วยนี่
อืม
อ๋อมีของบิ๊กด้วย โอเค อ่ามาดูอันนี้บ้าง
พอไหมครับ
อันจริงๆแสดงว่าบัสรู้แล้ว
ใช่
ว่าได้ R ได้อะไร แล้วของไอบิ๊กอะ ไอบิ๊กก็รู้แล้วแหละ
รู้แล้วแหละ
อ้าว เนี่ย อันเนี้ยแรแน่ ในถุงเนี้ย
ใช่ใส่ซองมาจะแล้วว่า
ในถุงเนี้ยแรแน่ๆ นี่ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกแรทั้งหลายนะครับ ใช่ไหม อันนี้กูดูไม่เป็นอ่ะ อ๋อ เอส เอส อาร์ ก็จะลองลงมาจากแร จาก ยู อาร์ จากทั้งหลาย
มันจะมีระดับสูงกว่านี้
นี่ ยู อาร์ คือแร อันนี้ก็คือ ลองลงมาจากแรนะครับ อันนี้เหมือนอารมณ์เหมือนปลาการ์ดโปเกมอนนั่นแหละ ที่เขา ขายขายกัน แต่ว่าการ์ดโปเกมอนมันเหมือนแบบได้ซื้อเป็นแพ็คมาเปิดเองอะใช่ไหม มีไหมการ์ดโปเกมอนมีให้สุ่มเปิดในนู้นไหม
มี มีมีอยู่บ้านอยู่บ้าน
อ๋อมีมีอ้าวมึงไม่เอามาเล่นเป็น deck บ้างเหรออันนี้มันเล่นเป็น deck ได้ไหมเนี่ย เล่นสู้กันได้ไหม
เล่นได้อยู่นะเป็นการ์ดเล่นได้อยู่
อ๋อแต่แต่ต้องไปอ่านกฎอีกอะว่ามันเล่นยังไงสำหรับ สำหรับการ์ด marvel เนาะ เฮ้ย นี่ไงวันพีซอะ
อ่ามีวันพีซติดมาด้วย
เนี่ยวันพีซ
เฮ้ยมีนาโตะติดมาด้วย
เออมีนาโตะด้วยเนี่ยก็มันซองวันพีซแล้วมันมีนาโตะด้วยมันอะ เขาน่าจะใส่ซองผิดกูว่า
ใส่แถมมาใส่แถมมาเขาแถมเขาแถม
อืม นี่ก็มีวันพีซนะครับ
การ์ดแรอยู่ที่บ้าน
เอออันนี้อันนี้สวย
ใช่ที่ว่าใส่ซองอ่ะเออดีมีราคาหมดทุกใบ
อันนี้ดูเป็นสีรุ้ง หรอ
มีราคาหมดทุกใบว่ากี่เหรียญกี่เหรียญ
อ๋อ สามารถเอาไปแยกขายในกลุ่มได้ใช่ไหม
ใช่
อ่ะ เฮ้ย อันนี้ก็วันพีซ
ใช่
เฮ้ย นี่วันพีซตอนเอสสู้กับหนวดดำนี่ว่านะ
อืม
<laughs> เฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ฟองสบู่ ดูดิ นี่ชื่อนึกว่าแพะ
เนี่ยน่ากินมัน
อ่ะ กล่องสุดท้ายเองจะเอากลับไปเปิดเองไหม
ก็เลย เอารูปมาแล้ว
เหมือนพวกบิ๊กมันลุ้นมาแล้วอ่ะ ยกเว้นกู <laughs> แต่กูก็ไม่รู้ไงว่านั่นมันแหล่ไม่แหล่อ่ะ
ต้องเอาไปให้ต้องไปถามในกลุ่มแล้วก็มีเว็บเช็คราคาอยู่
เอาเหรอ
อืม
น่าลองเว้ย น่าลองซื้อมาเล่น อุ้ยอันนี้สี่พันกว่าบาทเลยเหรอ ตัวเลขอันนี้
เลขเลขเลข เนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
โอ้โห อันนี้เจมว่าน่าเขาน่าจะแยกมาออกหมดแล้วอะ
แยกมาแล้วแยกมาแล้ว
แยกของแหล่ๆออกมาอยู่ในนี้แล้วนะจริงอันนี้ก็จะมีแค่ซองเฉยๆอันนี้ไม่ต้องแกะดูก็ได้
ใช่
ก็ทั้งหมดนี้พันกว่าบาทแล้วมูลค่าตีกลับไปเท่าไหร่เนี่ย ไอ้พวก เอส เอ็น อาร์ ยู อาร์
เราต้องไปเช็คก่อนไม่ก็
อ๋อ
มันต้องเก็บสะสมให้ราคามันขึ้นบางที อนาคตมันจะไม่มีขายแล้วไงเนี่ย
เออจริงๆ เหมือนการ์ดโปเกมอนอะ
โปเกมอนต้องเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาญี่ปุ่นแต่จะให้ดีภาษาไทยมันราคาตกแล้ว
อ๋อ คนไทยไม่ค่อยสะสมแล้วอะดิ
คนไทยมาเล่นเยอะราคามันเลยตก
อ๋อ มันเอาไป มันก็เอาไปขายกันนี่แหละ มันผลิตมาเยอะดิ
แต่ถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นนะราคาขึ้น
โอเคทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะ
ราคา
แอบแกะมารีวิวของของเพื่อนนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดู insert กันดีกว่าว่าแบบมันเป็นยังไงนะผมไม่รู้ว่ามันเล่นเอาไปเล่นต่อสู้กันยังไงนะการอันนี้แต่มันน่าจะมีพลังในการแบบเล่น มันต้องมีกฎในการเล่นต่อสู้แหละ อันนี้อะไร
เออมนุษย์สายกับสไปเดอร์แมนสู้กัน
เออ อันนี้ภาคแรกกันแล้วนะ
ใช่ไป
ภาคแรกแบบแรกสุดเลย มีไหนสวยอีกธานอสธานอสถืออะไรวะนะนะ หมดอันนี้อะไรอ่ะไอ้นี้ตัวอะไรอ่ะ เอาไม่โฟกัส
อันนี้ตัวอันนี้ตัวนี้ก็ลืมนั่นตัวอะไรไม่รู้
เอาไม่โฟกัสอ่ะ
ไหนอะเอาตอนปะ
โฟกัสสิโฟกัสดิ อันนี้โลกิแน่นอน โอเคเพื่อนหมดแล้วนะครับสำหรับการ์ด <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะรีวิวอะไร ไม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ ห้องกูจะเป็นห้องการ์ตูนหมดแล้วเดี๋ยวดูดิ
Seven, six, five, four, three, two, one.